สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาครับ ฝันบ่าวหน่องครับ โค้งสุดท้าย งวดวันที่ 16 กุมภา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ครับ ว่าบ่าวหน่องสิฝันแม่นอีกบ่ หรือว่าสิฝันดีบ่ อันนี้บ่าวหน่องบอกบ่ได้ครับ รถคันนี้เป็นรถคันเก่าบ่าวหน่องครับ บ่าวหน่องฝันเห็นรถคันเก่า ฝันว่าประสบอุบัติเหตุครับ ขับรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุ แต่ความจริงแล้วรถคันนี้ประสบอุบัติเหตุอีหลีครับ แต่ว่าบ่าวหน่องมาฝัน ความฝัน ในฝันนั่น บ่าวหน่องก็บ่ได้อิหยังอะ บ่ได้คิดว่าสิฝันแบบนี้ ฝันว่ารถคันเก่าน่ะ จอดอยู่บ้าน ปกตินี่แหละ จอดปกติ ขี่เหมือนกับรถที่เฮาใช้งานปกตินี่แหละ มามื้อนั้นเป็น ในฝันน่ะ เป็นคืนฝนตก ฝนตกปรอยๆ ตกรินๆ บัดนี้ ก็เลยขับรถคันนี้ รถมันก็ขี่ ถามว่าขี่เร็วบ่ ในฝันก็ค่อนข้างจะเร็วนิดนึง แล้วก็มันแสลก ไปอัดกับเสาไฟฟ้า ไปอัดใส่กับเสาไฟฟ้า แต่ว่าในฝันนั้น บ่าวหน่องเจ็บ บ่าวหน่องหัวแตก แล้วก็เลือดนี่ไหลเต็มหน้า รถนี่พัง พังยับเลย เอาบ่ได้เลยรถ บ่าวหน่องก็เลยว่า บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยฮ้องให้คนซอย ว่าซอยแหน่ ซอยแหน่ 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 ก็จนได้มีคนมาซอย บ่าวหน่องก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บ่าวหน่องก็เลยว่า มานั่งคิดพิจารณา ฝันคล้ายๆ กันกับรอบก่อนเลย ที่ฝันว่ารถคัน 9902 นั่น อันที่ว่าตีลังกาน่ะ แต่ว่ามาฝันรอบนี้เป็นรถคันเก่าก่อนหน้านี้ ถ้าผู้ใดจำได้ รถของบ่าวหน่องอีกคันหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังจอดอยู่อู่อยู่ ก็บ่ทันได้ซ่อม ก็ยังจอดอยู่อู่อยู่ รถคันนั้นหมายเลขทะเบียน 3528 3528 นั่นคือทะเบียนรถคันที่บ่าวหน่องฝันว่าบ่าวหน่องเอาไปขับรถชนเสา บ่าวหน่องก็เลยว่า เอ๊ะ สิเป็นจั่งใดอีกเนาะ ก็มานั่งคิดอยู่เด้ สิเว้าดีบ่เนาะ <laughs> หรือสิเอาจั่งใดดี ก็เลย อ่ะ ตัดสินใจมาเว้าสู่เอฟซีฟังดีกว่า เพื่อเพิ่นได้ไปซื้อหวยรายวัน เพื่อเพิ่นได้ไปซื้อหวยเพื่อนบ้าน เพื่อเพิ่นได้ไปซื้อหวยต่างๆ นานา ก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังครับผม ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดวันที่ 16 กุมภา 68 ครับผม ฝันว่าขับรถชนเสาครับ รถหมุนอุ้ยปุ้ย บ่าวหน่องก็หัวแตก หมายเลขทะเบียน 3528 ครับ 3528 นี่แหละ ก็แปลกใจ แปลกใจอยู่ อายุบ่าวหน่องก็ 45 ปี ก็ลองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องครับ นี่แหละ ฝันสั้นๆ ส่ำนี่แหละ เพราะว่าหยัง มันย้าน บ่าวหน่องนอนบ่หลับเลย ฝันมื้อคืนนี่ล่ะ ฝันมื้อคืนก็มามื้อนี้ ตื่นขึ้นมาประมาณตี 4 ตี 4 ครึ่ง สินอนหลับ สินอนอีกอะ นอนบ่หลับ สินอนก้มตานอนก็นอนบ่หลับ มันคิดละ ภาพมันติดตา ภาพตัวนั้นมันติดตาบ่าวหน่องอยู่ ก็เลยเฮ็ดให้บ่าวหน่องนอนบ่หลับ เดี๋ยว อ่ะ จั่งใดก็ลองมาเว้าให้เอฟซีฟังดีกว่า เพื่อเอฟซีเพิ่นมีโชคไปนำกัน บ่าวหน่องก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะ เลขปู่ก็คือ 246 แล้วก็ 4664 บ่าวหน่องซื้อไว้ 7667 เบิด หาบ่ได้ <laughs> ลอตเตอรี่ขายดีแฮง 67 76 61 16 ลอตเตอรี่ขายดีแฮงครับ หาบ่ได้ ก็เลยได้แค่เลขธูป 246 ซื้อไว้ใบหนึ่ง เพื่อปู่เพิ่นให้เงินล้าน เพื่อปู่เพิ่นให้เงินล้านซื้อที่เนาะ หยังก็เป็นไปได้เบิดครับ เอาลองพิจารณาครับเด้อ เลขฝันบ่าวหน่องครับ ฝันว่าขับรถไปชนเสา เลือดท่วมตัวเลย เลือดหัวแตก เลือดเต็มเลย หมายเลขทะเบียนรถก็ 3528 ก็ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มัก ก็พิจารณาเอานะครับเนาะ บ่าวหน่องฝัน บ่าวหน่องก็เลยบอกสู่ฟัง หลายคนถาม บ่าวหน่องบ่ฝันบ่ บ่าวหน่องก็ว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่ง สิลงคลิปให้ฟังดอกตอนแลงว่าซั่น ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน สิฝันแม่นบ่ สิฝันถืกหวยบ่ อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เด้อ คันบ่ถืกก็อย่าว่าบ่าวหน่องเด้ ได้ยินบ่ คันบ่ถืกก็อย่าว่าบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ฝัน บ่าวหน่องก็มาบอกสู่ฟัง ก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคนั่นล่ะ ก็ลองเบิ่งเพื่อมัก 3528 อายุบ่าวหน่องก็ 45 ปีนะครับเนาะ พ.ศ. เกิดก็ 2522 เพื่อมีคนอยากฮู้ จั่งใดก็ลองพิจารณาเอา มักเลขตัวใดก็ซื้อเอา เลขทะเบียนรถ 3528 3528 เลขตัวนี้เคยออกสามตัวตรงมาแล้ว เลขชุดนี้เคยออกสามตัวตรงมาแล้ว บ่แน่ครับ อาจจะออกสามตัวหน้าก็ได้ สามตัวหน้า สามตัวท้าย มันเป็นไปได้เบิดครับ เนาะ แม่นบ่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็เอาไว้ถ้าเสี่ยงโชค มันบ่ได้ว่าจะถูกแต่รางวัลที่ 1 อย่างเดียวเด้ มันถูกได้หลายรางวัลนะครับเนาะ ถูกได้หลายรางวัล ก็ลองพิจารณาเอา ลองเบิ่ง เผื่อสามตัวท้ายบ่มี อาจสิซื้อสามตัวหน้าก็ได้ เผื่อมานะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 กุมภา 68 บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณทุกๆคน ทุกๆท่านที่ส่งเลขมาให้บ่าวหน่องไว้พิจารณานะครับเนาะ บางคลิปอาจสิบ่ได้เอาเว้าลงช่อง เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่างวดแรกอย่าเพิ่งเอา ลองฟังเบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าบ่ บางคนให้มาสองงวด เข้างวดหนึ่ง งวดสาม บ่ทันลง บ่ทันให้ลงก็มีคือกัน หลายคนอยู่ครับ หลายคนหลายอาจารย์ บ่าวหน่องเอิ้นอาจารย์เบิดละ ผู้ใดให้เลขมาบ่าวหน่องเอิ้นอาจารย์เบิด เพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวหน่องนับถือครับ ผู้ลางคนก็อาจจะว่าบ่าวหน่องมาเว้าฝัน อาจจะว่าบ่าวหน่องเพ้อเจ้อ <laughs> อิหยังก็ได้ ก็แล้วแต่ความเชื่อของคนครับ เพิ่นบ่สะดวกมาเว้าให้ บ่าวหน่องก็เว้าเองนี่ล่ะ นั่นเนาะ บ่าวหน่องก็มาเว้าเอง มาเว้าสู่ฟัง ถ้าเพิ่นสะดวกเว้า บ่าวหน่องก็สิเอาลงคือคลิปพี่ศรี เห็นบ่ พี่ศรีเพิ่นสะดวกเว้าให้บ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็เอาคลิปเสียงของพี่ศรีลง แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นบ่สะดวก เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งเอาลง ก็แค่บางคนก็พิมพ์มาบอกก็มีคือกัน จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 กุมภา 68 ครับผม 3528 ครับ 3528 อันนี้คือทะเบียนรถ อายุบ่าวหน่องก็ 45 ปี ก็ลองพิจารณาดูนะครับเด้อ งวดนี้มาจับเงินหมื่น มาจับเงินแสน มาจับเงินล้านไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เฮ็ดอิหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ ผู้ใดตั้งใจเฮ็ดหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จทุกๆประการ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ตาไค มอบโชคให้สู่ผู้สู่คน ก็ขอทุกคนโชคดี สวัสดีครับ